สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุใจเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลมอบน้ำดื่มให้แก่อำเภอทุ่งยางแดงจำนวน300ขวดและโรงพยาบาลทุ่งยางแดงจำนวน200ขวดเพื่อสนับสนุนในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 หรือปีฮิจเราะห์ศักราช 1445 ให้แก่ส่วนราชการในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในช่วงเดือนรอมฎอนทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ณที่ว่าการอำเภอทุ่งยางแดงและโรงพยาบาลทุ่งยางแดง บ้านลูกไม้ไผ่ ตำบลตะโละแมะนาอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ